ลูกค้าเข้าเหรอครับ ทำไมพี่มาโผล่ ดี เอฟ หรือควันหลง บี เอฟ หก
มันเออจริงๆตอนแรกมันโผล่ม้าอยู่ครับ แล้วม้ามัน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 ใช้สองเท้าหลังอะดีดใส่หน้าพี่แบบไปเกมอื่นครับ นี่ agent ด้วยเหรอ Vehicle ว้าว Assault Helicopter มี Modify ด้วยเหรอ เชี่ยคือถ้ายิ่งเล่นยิ่งเก่งเหรอ แล้วกูจะได้เล่นหมดเนี่ยอ้าวแล้วพี่อยากขับเครื่องบินทำไงอ่ะอืมไม่เห็นเข้าใจเลย อะไรวะงงอ่ะ ลองไปสู้กันแล้วไม่ภาพมันดูแบบว่าไม่ไม่สวยเลยวะนี่ Extreme แล้วเหรอ อ๋อ แล้วพี่เป็นทีมกันเหรอครับทำไมมันเหมือนบอทเลยวะเอาแต่เลือดไม่รีวะเอารีละ
ทำไมถึงคิดมาเล่นครับ
แล้วลองขับรถด้วย <laughs> เราแต้มซื้อรถถังเหรอครับ เรารู้เลยว่าใครเป็นบอทอะพี่รู้สึกเก่งมากเลยมาอะไรวะนะเชี่ยพี่เหมือนบอทเลยวะไอ้พงมันจัดการไปแล้ววะพง L L X L เฮ้ยใหญ่แกพงภาพมันภาพมันแปลกแล้วมันอธิบายไม่ถูกอ่ะ
สนุกไหมพี่
โห Battlefield มันมันให้คือมัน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 เหมือนเกมอ่ะ Battlefield เหมือนสงครามอ่ะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า Battlefield มัน
ยายเห็นพรสวรรค์ในตัวหลาน รีบฟันบีเอฟทิ้งเลย
มันทำแบบมันทำทรงบิ Battlefield แบบ <laughs> ไม่ไหวจริงหนักจริง